Hey, what's up, YouTube? It's Mike, and welcome back to my channel. So, today I want to talk to you guys about why foreigners cannot understand Thai people when we speak English. You know, if you've never been to Thailand before uh, and you get here, you're going to have a hard time understanding because we speak a little something called Tinglish. That's right. You know, a little bit of English with a lot of Thai. And together, it just is not understandable. Okay? สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมอยากจะพูดถึงทำไมฝรั่งถึงฟังคนไทยไม่รู้เรื่องนะครับเ,เพราะว่ามันเป็นเรามีสำเนียงของเราเองครับพูดง่ายๆ Thinglish นะครับก็ไทยอังกฤษผสมกัน Tinglish โ okay. อเคแล้วก็มีประเทศเดียวที่ฟังรู้เรื่องนะครับ Thailand only เริ่มจากประวัติผมก่อนก็นได้นะครับผมก็เป็นคนไทยที่เกิดไทยพ่อแม่ไทยทั้งสองนะครับแล้วก็ย้ายไปอยู่อเมริกาตั้งแต่7ขวบ ผมย้ายไปอยู่รัฐยูทาห์นะครับมันจะอยู่ตะวันตกถัดไปจากแคลิฟอร์เนียสองรัฐนะฮะก็คือจากนั้นไปก็คือโตที่นู่นเลยวัฒนธรรมอะไรทุกอย่างาเป็นอเมริกันนะครับเรียนจบที่อเมริกาท,กทุกระดับประถมมัธยมแล้วก็มหาลายัยนะครับผมจบมหาลัยยูทาห์ในในด้านา Asian Studies เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ทวีปเสียเยอะนะครับแล้วก็หลังจากนั้นผมก็เป็นนายหน้าขายหุ้นประมาณ2ปีแล้วอยู่ไปเรื่อยๆผมก็แบบไม่ชอบงานแบบนี้ครับเบื่องงานเพราะว่าไม่ชอบชอบไปนั่งออฟฟิศตลอดเวลา10ชั่วโมง12ชั่วโมงต่อวันแล้วมีโอกาสมาเปิดโรงเรียนใหม่ให้อาจารย์อดัมนะครับถ้าถ้าใครรู้จักดังมากใช่ไหมอดัมก็คือเป็นเจ้าของของโรงเรียนฮอลลีวูดเล e ร์นิ่งเซ็นเตนะครับตอนนั้น มีอยู่สาขาเดียวที่กรุงเทพแล้วอยากจะย้ายอยากจะขยายสาขาไปเชียงใหม่ผมก็เลยกลับมาเมืองไทยอ่เราไปเปิดสาขาใหม่ให้เขาเพราะว่าอย่างหนึ่งอ่ผมก็แบบเป็นคนไทยที่ไม่เคยอยู่ตั้งแต่แบบผมผมไปตั้งแต่เด็กใช่ไหมก็คือหลังจากตัวอะไรเรียบร้อยผมก็คิดอยู่แบบถ้ากลับไปเมืองไทยมันจะเป็นยังไงผมก็เลยกลับมานะครับก็กลับมาอยู่ไทยได้5ปีแล้วก็เลยพูดตอนนี้พูดภาษาไทยได้ดีขึ้น หรือว่ามันไม่เป๊ะนะครับมีคนบอกตลอดเลยนะครับพูดไทยไม่ชัดก็โอเคยอมรับแต่ผมก็พอ,พ,อพูดรู้เรื่องอยู่ก็พอใจแล้วโอเคเริ่มจากทำไมคนไทยถึงคุยกับฝรั่งไม่รู้เรื่องนะครับก็คือเพราะว่า,เ,าเราพูดไม่เหมือนเขาโอเคปัญหาของคนไทยนะครับไม,ไม่ได้เป็นที่อยู่ที่คำศัพท์ไม่ได้อยู่ที่เรียงประโยคที่จริงคนไทยรู้คำศัพท์เยอะนะครับแล้วก็ เรียงประโยคได้แบบถูกพอที่จะเข้าใจนะครับไม่แย่ขนาดนั้นแต่ปัญหาทุกอย่างมันมันอยู่ที่การออกเสียงนะครับถ้าเราออกเสียงไม่เหมือนเขาแม้ว่าจะรู้คำศัพท์มันก็สื่อสารไม่ได้โอเคตัวอย่างลองคิดถึงคำว่าเหนื่อยนะครับเหนื่อย tired นะครับคนไทยพูดยังไงส่วนมาก t ทย e d นะครับไปคุยกับฝรั่ง โอ้โหทเย็นไม่เข้าใจครับฝรั่งไม่พูดแบบนี้ครับโอเคฝรั่งพูดเป็น tired เค tire tired แล้วก็มีดีลงท้ายออกเสียงด้วยนะครับแค่นี้แหละนะฮะนิดเดียวก็เปลี่ยนความหมายถือว่าทั้งประโยคไม่ไม่รู้เรื่องไปเลยนะครับก็คือสำคัญที่สุดในความความเพี้ยนของไม้เองนะครับคือไม่ได้อยู่ที่ไวายากรณ์นะฮะแต่การออกเสียง สำคัญที่สุดเวลาสื่อสารกับชาวต่างชาโอเคแล้วก็สาเหตุหลักๆของทุกอย่างนะครับในการออกเสียงสิ่งที่ทำให้คนไทยพูดอังกฤษไม่ชัดนะครับมันเป็นเพราะว่าหลายคนอ่านตัวหนังสืออังกฤษไม่เป็นนะครับมาได้หมายถึงว่าชื่อตัวหนังสือแน่นอนหลายคนทุกคนเกือบทุกคน รู้ชื่อตัวหนังสืออังกฤษหมายถึงว่าถ้าคุณเห็นตัว A คนุนคนชี้ออกอ้อนั่นตัว A A ถึงแทรรู้ทุกตัวนะครับแต่ที่หลายคนไม่รู้ก็คือเสียงของตัวของแต่ละตัวนะครับเพราะว่าง่าย,ายไม่ได้ไม่ได้เป็นอยู่ที่ว่าแบบเราเรา,เราพูดไม่ได้แต่เราไม่ได้เรียนมาเฉยๆนะครับแล้วเราไม่ได้เรียนมาเหมือนเด็กฝรั่งเรียนมานะฮะก็คือลองคิดดูเวลาคนไทยเรียนภาษาไทย เราต้องไปนั่งท่องเป็นหลายชั่วโมงนะครับกอากากกอีกีเราเอาตัวตัวพยังชนะมาบวกกับตัวสระเราก็ผสมให้เป็นคำให้เป็นเสียงนะครเหมือนเมื่อกี้นะแต่ทำไมเวลามาเรียนภาษาอังกฤษเราไม่เรียนแบบนี้สมมุติเป็นคำนี้นะครับ c l a s s แทนที่จะเรียนวิธี อ่านตัวหนังสืออังกฤษไปก่อนนะครับแล้วก็ออกเสียงตามตัวเราไม่เราไม่ไม่ได้เรียนแบบนี้มานะครับคือข้างใต้คำนี้จะมีซับไทยก็คอควายรอลิงสระอาสอเสือนะฮะเราก็โอเคดูข้างบนตัวหนังสืออังกฤษแต่เรามาอ่านข้างล่างตัวหนังสือไทยเราก็อ่านตามกฎของไทยขาดแน่นอนนะฮะเพราะว่าตัวหนังสือภาษาไทยไม่ต้องออกเสียงควบกล้ำคือที่จริงแล้วถ้าอยากพูดได้ถูกต้องโอเคก็ออกเสียงกล้ำไป หลายคนแหกกฎใช่ไหมแล้วก็ตรงสุดท้ายนะครับสอเสือซึ่งตัดออกไปเลยไม่ออกไม่ออกเสียงเลยนะครับคนไทยก็ออกเสียงเป็นคาร์ดเราไปคุยกับฝรั่งคาร์ดฝรั่งไม่เข้าใจเพราะว่าอะไรภาษาอังกฤษต้องเน้น2จุดถ้าดูวิดีโอของไมมามาก่อนนะครับไมจะเน้น2จุดตลอดก็คือเสียงควบกลัำนะฮะก็คือ CL แล้วก็เสียงตัวสะกดตัว S ลงท้ายนะครับพูดถูกต้องคำนี้คือ class โอเคก็นี่แหละครับเป็นเป็นเหตุที่คุยกับฝรั่งไม่รู้เรื่องขยายสองข้อนี้นะครับเสียงควบกล้ำกับเสียงตัวสะกดนะครับวิธีอ่านที่ถูกต้องคือยังไงเราเริ่มจากเสียงของตัว C ไปก่อนนะครับ C มีเสียง K, นะเสียงในอย่างเช่นคำว่า cat แมวนะฮะก็ล้วก็ออกเสียงนี้ไปก่อนนะครับต่อไปเป็น L นะฮะสังเกต ตัว L นะครับไม่ได้พูดแบบนี้ L เห็นไหมปากไม่ห่อนะครับที่จริงพูดถูกต้องนะครับล, <c oughs> ลิ้นต้องมาแตะมาแตะลิ้นต้องมาแตะฟันข้างบนนะครับ L อนะ่ะโอเค L แบบนี้นะฮะ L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 , l, l okay. โอเคก็ผสมสองตัวนะครับ co l co l โอ okay. เคทีนี้ตัว A นะครับอันนี้เรียกว่าตัวสระโอเคภาษาอังกฤษมีสระ ห้าตัวแล้วบางครั้ง6นะครับหลายคนรู้ห้าตัวนี้ a e i o u แต่มีอีกหลายคนที่ไม่รู้ว่าบางครั้งนะครับตัว y ก็เป็นตัวสระได้เหมือนกันนะครับที่จริงดังนั้นสระภาษาอังกฤษมี6ตัวโอเค a e i o u and sometimes บางครั้ง sometimes y ดูลักษณะของคำนี้นะครับมันมีสระอยู่ตัวเดียวใช่ป่ามี a เป็นตัวเดียวที่เป็นสระนะครับในกรณีนี้ เสียงตัวสระจะออกเสียงเป็นเรียกว่าเสียงสั้นนะครับสระมีสองมีสองเสียงมีเสียงสั้นและเสียงยาวนะครับสำหรับตัว A นะครับเสียงสั้นคือแอร์เป๊ะเหมือนกับสระแอร์ของเราเลยนะครับแอร์ A. แล้วก็เสียงยาวคือเอนะครับก็เหมือนสระเอของเราโอเคก็ทีนี้นะครับเราก็3ตัวแรก C L A แล้วก็ค่อยๆพูดด้วยกันคลาคลา โอเคแล้วก็สุดท้ายนะครับ s 2ตัวแม้ว่ามี2ตัวแต่ออกเสียงเป็นเสียงเดียวนะครับก็คือเสียงแทรกโอเคลองประกอบทั้งหมดนะครับก็กลายเป็น class class แบบนี้แหละครับวิธีการอ่านออกเสียงตัวหนังสืออังกฤษที่ถูกต้องนะถ้าสนใจเรียนนะครับอยากเรียนมากกว่านี้ก็ขอเมนต์มาด้วยนะครับบอกไหมว่าอยากเรียนอะไรแล้วก็ จดให้โอเคถ้าอยากพูดภาษาอังกฤษเก่งนะครับไม่จําเป็นต้องไปจ่ายเงินเยอะแยะตลอดเลยนะครับแค่อยากพูดเก่งนะครับก็พูดได้ไม่เคยคุยกับคนขับรถแท็กซี่3คนนะที่แบบพูดภาษาอังกฤษเกือบได้เลยครับแบบคุยกันสนทนากันเกือบได้เลยเก่งมากเพราะว่าเขาไม่กลัวครับเขาเขาากล้าพูดนะฮะก็พูดกับลูกค้าตลอดเลยนะครับที่จริงพูดดีกว่า เด็กที่เอกภาษาอังกฤษหลายคนนะครับเพราะว่าเด็กนักเรียนที่ทเอกอังกฤษอ่ะมันเขาไม่ได้ฝึกพูดกันเขาฝึกฝึกข้อสอบนะครับฝึกสอบอังกฤษต่างๆก็คือถ้าอยากพูดเนี่ยมีเนื้อหาเยอะแยะบน YouTube <c oughs> บนอะไรแต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าครูบางคนก็แบบเวลาพูดเป็นคำสองคำหรือว่าเป็นประโยคอาจจะฟังดีเพราะว่าออกเสียงถูกอะไรหรือว่าแต่ดูต้องดูอะค่ะว่าเขาพูด จริงๆแล้วเขาพูดได้ไหมแบบมี conversation สนทนากับคนอื่นเนี่ยครับพูดเป็นแบบระยะยาวอะไรอย่างนี้ได้ไหมเพราะว่าบางคนนี่แบบประโยคนี่ประโยคเดียวนี่เป๊ะมากนะครับสำเนียงก็เป๊ะอะไรทุกอย่างแต่มันไม่ได้หมายความว่าพูดได้แล้วอย่างหนึ่งไม่ไม่ได้หมายความว่าสอนได้ด้วยนะครับเพราะว่าพูดได้กับสอนได้มันคนละอย่างกันโอเคต้องมีประสบการณ์หรือว่าอย่างน้อยก็ต้อง,ง linguistics โอเคแต่ บางคนจะมาสอนเลยมันก็ต้องดูอะครับมีคูปอมเยอะ <laughs> โอเคให้ฝึกเยอะๆนะฮะไม่ต้องกลัวว่าจะพูดผิดนะฮะเพราะว่ามันมันมีอยู่แล้วนะครับแน่นอนเวลาเราเรียนอะไรใหม่ๆเราจะทำผิดพลาดเยอะ Don't be scared to make mistakes อย่ากลัวว่าจะผิดพลาด It's not about perfection มันไม่ได้อยู่ที่ทำเป๊ะตลอด It's about improvement มันอยู่ที่การพัฒนา mistakes are proof that you are trying okay uh, อ่าอกรอบนะครบ do don't be scared to make mistakes it's not about perfection it's about improvement mistakes are proof that you are trying okay ดังนั้นนะครับนั้น that's it for today guys สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ am like when ขอ กดไลค์ไปด้วยนะครับมันจะช่วย YouTube เอาเนื้อหาของไม้ให้ให้คนอื่นดูไปเยอะนะครับก็ أ, ผมอยากสอนฟรีนะครับมไม่อยากไม่อยากคิดเงินจากเพื่อนอยากให้ YouTube จ่ายผมเองโอเค so that's all guys thank you for watching um, I'll see you next time peace